คุณหมอบอกมึงบ่เฮ็ดหลาย
บ่เฮ็ดหยังหลาย
Yes บ่เฮ็ดอิหยังหลาย
หมอบ่ให้นางบีทำ activity เยอะ
เออ
ใช่
นอน
ขอบคุณค่ะ
นั่งลง relax
เอาเยอะๆ
นี่อย่างนี้
น้ำยาข้าวปุ้น
สันติน
ต้นตีนกู
สันตินไก่
อันนี้ตีนหยัง
ตีนไก่
แล้วตีนกูอยู่ไส
อยู่สังเดา
อยู่สังเดา เออมาทิสฮัลโหล How are you เพิ่นห้องไห้บ่คะผู้ใด
มึงเว้าฝรั่งเศสกับลานี่ฮะ
เว้าจังไดล่ะฝรั่งเศส How are you
Ça va?
Ça va Ça va
Ça va?
พี่สนใจนะน้องบีเอ้ยนาริสาเอ้ยต้องเอาไปกินเด้อเอ้ยเด้อน้องบีกล้าการันตีข้าเจ้าการันตีมาให้น้องบีแล้วนึงหันน้องมาเจ้าเนาะสนใจค่ะเอ้ยวันเพ็ญได้เลยค่ะเอ้ยวันเพ็ญได้เลยค่ะเอ้ยค่ะกราบขอบพระคุณในหลายเลยค่ะเอ้ยเดี๋ยวน้องบีซิมก่อนค่ะ อันนี้เฮ็ดเองเด้
อืม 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 มึงจุบกูหลาย
มึงอย่าสิมาเว้า
เออ
ให้มึงเฮ็ดขึ้นมือขึ้นนี่อีกกูสิลุกขึ้นตบหน้ามึง
อิหยังเฮ็ดคือมื้อคืนอีก
อีหลี
กูเฮ็ดอิหยัง
เป็นคนนิสัยบ่ดี
อิหยังนิสัยบ่ดีกูเฮ็ดอิหยัง
อีหลี
บอก
ซักว่าว
อิหยังกูซักว่าวิหา
อีหลีบอก
No. No. My God. มึงโกหก
เออ
อิหยังบ่จังซี่
มันดีบ่ดิ
แก้วกินหมด
โอ้บักแก้วกินเบิดเลย
กูบ่ซักว่าวิหา
เออเออบ่ได้ซักเบ้าหรอก
มึงบ่อีหลี
แลนไหมมึงแลนไหม
บอก
บ่ได้ซักว่าวดอกมือเจ้า
มีอิหยัง
จูบนางบี
No มึงจูบกู
เดี๋ยวกูสิเอาน้ำยาข้าวปุ้นสาดหน้ามึงเด้
ไอซิตี้นอนหลับนางบีจูบเฮงๆเด้
เนี่ยมึงเป็นจังซี่แหละ
อีหลี
บักฮา
No นางบีเฮ็ด
นิสัยบ่ดี
หมูมันเหลืออยู่
นิสัยบ่ดีมึง
มึง
เฮ็ดจังซี่กับปัว
กินเลย
เฮ็ดปัวมีโขยเข่งบ่ได้สิโมบ่เอาโมบ่อยากนางบีซี
ให้
บ่อยากให้นางบีซี
เออ
สิบ่ซีอีกจักเดือน
หลายเด้อหลายอยู่
อีหลีบ่
หลายอยู่เลย
เป็นหยังหลาย
เดี๋ยวกูซื้อตุ๊กตายางให้มึง
โอเค มีบ่
นี่
โอเค
เดี๋ยวซื้อตุ๊กตายางให้
I want the tall one เด้อ
เอาอันสูงๆ
2 เมตร
2 เมตร
2 เมตร
บาติโทสิบ่ได้ใส่บันไดขึ้นไปสิ
<laughs> ตุ๊กตา บ่เอา
บ่เอา
บ่มีเมีย
เมียเฮ็ดหยังบ่ได้เด้
บ่
ใส่ตัวอ่อนกี่ตัวคะใส่ตัวเดียวพอค่ะน้องมีไม่อยากได้ลูกแฝด
บ่อยากเป็นหยังมึงบ่จังซี่มี เป็นมี
อีหยังเป็นมี what I say
มึงบอกบ่อยากได้ลูกแฝด เอาเป็นหยังลูกแฝดสิมามึงสิบอกอีหยังบ่อยากได้
บ่แม่นพูดถึงว่า they ask me how many baby that's I put
เอออยากได้หนึ่ง มีสองบ่เป็นหยังสิมีเด้อ มีสิเลี้ยง ดีบ่
กูรำคาญมึงอีหลีเด้
But yes บ่อยากเฮ็ดลูกแฝดอยากเฮ็ดหนึ่งก่อน
ไอสติ๊กกับนางบีบ่ได้อยากเฮ็ดลูกแฝดจ้ะมูเจ้าขาอยากได้ทีละคนเนาะ อยากได้ทีละคนพอค่ะ
เฮ็ดหนึ่งก่อน
นางบีเคยทองมาแล้วค่ะมูเจ้าขา
อยากเฮ็ดอีกสิเฮ็ดอีก
เคยทองมาแล้วแต่ถ้าเกิดว่า ใส่ไปตัวนึงแล้วเขาไปแตกเป็นสองจังซี่นะคะข้างในของบีไปแตกเป็นสองนางบีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแฝดกับแฝดแต่ถ้าเกิดว่าเขาไปแตก แต่ให้นางบีใส่ทีละสองท่องแฝดสองเลยจังซี่นางบีกับไอ้สติ๊กคุยกันนะคะว่าเราไม่ได้อยากได้แบบนั้นจังซี่แหม เขาไม่ได้แบบว่า อยากเฮ็ดเอาแหม ถ้าเกิดว่าใส่ไป ตัวเดียวจังซี่เนาะแต่ถ้าเขาไปแตกอยู่ข้างในจังซี่นะคะเขาก็จะเป็นแฝดแท้ซึ่งหน้าตาจะเหมือนกัน หน้าตาสีคือกันค่ะมุเจ้าขาถ้าเกิดว่าเป็นแฝดแท้ที่ไปแตกอยู่ข้างในยังซี่แหมแต่ถ้าเกิดว่าใส่ไปเทื่อละสองซี่เขาเอิ้นว่าแฝดเทียมเด้อ
Good night เด้อ
เออ น้องมึงว่าอย่างจิก มึงบ่สนใจได้มึงก็ไปไกลๆไป
กูสนใจ
ราศีคุณพ่อจับเลยค่ะว่าสัน ผู้ใดสนใจชาเขียวสามารถ inbox มาหานางบีได้หรือ สามารถนะคะมุเจ้าขาสั่งซื้อกับตัวแทนได้เลยจ้ะ
เดินไปเดินมาต้อง คือเขาวะ
โอ้ยแมงวัน
มีแมงหลายมึงอาบน้ำบ่
บ้าคือมาถามกูจังซี่
มึงอาบแล้วบ่
อาบแล้วเนาะ
เอาเป็นหยังมีแมงหลาย
แมงวันมาตอมแต่คนบ่อาบน้ำสินตีมันก็ตอมมึงคือกันเลยบักตี มีการถามว่านังบีได้อาบน้ำบ่ว่าสั่น
เว้าเล่น
ตำปลาแดกปลาแดก
อืมหอมมาก
แซ่บมาก แซ่บด้วย
อืม
แซ่บ
เว้าคือ
สันตินแซ่บบ่
แซ่บ
มึงอยากกินสันตินกูบ่
มาเป็นหยังเอามาเป็นหยัง
เอาเป็นใหญ่เด้ใส่45
ส้นตีนใส่45 หัวโค้ยใส่เท่าใด
อืม 56
โย56
โอ้56เป็นน้อยบ่
น้อย
อ้าว but I compare with คือน้องเตา56บ่เป็นถุงอนามัย 56
56 น้อยๆน้อยๆ
มึงคิดว่าใส่หำกูเป็นอีหยัง
บ่ฮู้
70บ่
มึงบ่เคยใส่ถุงอนามัย
80
ฮะ
เอ้ากูใส่ถุงอนามัยจักเทื่อกับมึง
บ่เคย
เออหนึ่งเทื่อ
อยู่ไส
before
มึงใส่เฮ็ดหยัง
8 ปีแล้ว
มึงใส่เฮ็ดหยัง
ใส่หรือบ่ใส่
บ่
อีหลี
มึงไปใส่กับผู้ใดบักติ๊กบักสันดาน
No no กูเฮ็ด
ฮะ
ฟังกูกูเฮ็ดกับมึงกับบ่ใส่วันแรก
อืม
กูยันกับใส่บ่
มันสิซอยหยังบักฮา
อ้าวมือได้มือวันแรกกูยัน
อืม อืม
กูบ่ใส่กูยัน
เออ
and สิอีกหนึ่งมือสองมือสามมือจังซี่กูใส่บ่กูถามมึง
บอ
อีหลี
เออ
กูบ่ใส่บ่
บอ
กูลืม
สกปรก
มึงแหละเป็นหยังบ่ใส่กับกู
มึงบ่ย่านกูบ่
ย้าน
กูก็ย่านมึงคือกัน
เป็นหยังกูบ่ใส่ถุงอนามัยกับมึง
เออเป็นหยัง
บ่ฮู้
คันมึงไปพ้อคนที่
กูบ่เฮ็ดจั่งซี้ before เด้
บ่ดูแลโต
หลายปีแล้ว
เจ้าของบ่ดูแล If you go see someone that's not take care of herself บ่ดูแลโตเจ้าของอี
กู เออ มีหำกันบ่จั่งซี้
คันมึงเป็นโรคพร้อมบักติ๊ก
มีสำคัญด้วย
เดี๋ยวสิไปหาเฮ็ด
มีสิวอยู่หำบ่เป็นจั่งซี้
อืม อืม
Oh my god บ่ดีเด้
ก็เว้าไปมึงนี่ก็ได้
เอ้ากูบ่เฮ็ดจั่งซี้กับผู้สาว before เด้
มึงมีผู้สาวอยู่บ่
before มึง
อืม
but มึงมีผู้บ่าว
อืม
ด้วยอืมก็นี่ยังเฮ็ดจั่งซี้
อย่าเว้าอย่าเว้ากูสิกินข้าวบ่ลง
ฮะอันนี้มีนิ้วสันติน
ผู้ใดว่าเนื้อปลาทู มึงเจ้าคิดว่าลูกไอ้สติ๊กกับนางบีที่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอา
เออ I will do the poll on Facebook and the people they can vote เด้อ เออ
โหวตกันเล่นๆเนาะ
ไปเฮ็ดบ่
โหวตกันเล่นๆว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจังซี่เนาะ
อืม อืม
คือสิดี คือสิดีเนาะ โหวตกันจังซี่ไหม
เออสิเห็นจักเปอร์เซ็นต์คิดสิเป็นผู้ชาย
คิด
จักเปอร์เซ็นต์คิดสิเป็นผู้หญิง
แมน จังซี่เนาะ ผู้ชายกี่เปอร์เซ็นต์ผู้หญิงกี่เปอร์เซ็นต์จังซี่แหม
มึงบอกอีหยังกูบอก50-50
บอกกูบ่บอก50-50
อีหลีมีคนสิบอกผู้ชายมีคนสิบอกผู้หญิงสิเป็น50-50บ่
You mean the post the poll?
Yeah, like 50% of the people think is ผู้หญิง 50% of people think is ผู้ชาย บ่ กูตามมึง
แก้ว ปิดน้ำพุแล้วก็เปิดแต่น้ำปิดน้ำตกเปิดแต่น้ำพุเนี่ย เป็นผู้หญิงค่ะหน้าใสจังนั่นนั่นมีแต่คนบอกว่าเป็นผู้หญิง
มึงดีใจหลายเด้
มึง
สิมีลูก กูฮู้
มึงสิให้กูฮ้องไห้เตะ
No หลายเดือนแล้ว1 ปี 2 ปีแล้วมึง เว้าคือกูอยาก มีลูกหลาย
เออก็มึงอยากมีไหล
คือมึงบ่เอามึงเอาแล้วมึงบอกกูเป็นลูกกู อืม
<laughs>
มึงบอกกูดีใจหลาย
นั่นลางคนก็บอกผู้หญิงลางคนก็บอกผู้ชาย
บอก
อีหยังอาย
มึงดีใจหลายบ่
ดีใจแล้วเนาะลูกกู
อืม
ที่ให้กูว่าจังได
ดี
ชาเขียว1แถม1 1 1 1จักรวาลคอนเฟิร์มขอบคุณค่ะ1แถม1 290 บาทจ้ะมือเจ้าขา กูสิกินอันนี้ต่อ
เออ
มะยงชิดนะคะมือเจ้าขามะยงชิดด้วยกันนะคะ
แซ่บบ่
แซ่บเหรอเนาะ
เอ้ยใส่หนึ่งอยู่ปาก
สติ๊กมึงไม่จับกินเองมึงก็ไม่ต้องกินหรอกบักติ๊กมึงมาจับกินเองมึงก็บ่ต้องกินบ่ต้องกินค่ะมึงบ่เฮ็ดกินเอง
บ่มึ งกิน เออมึงเฮ็ดให้กูกูสิกิน
เนี่ยมึงก็เป็นจังซี่แหละบักติ๊ก
มึงบ่เฮ็ดกูบ่กิน
มึงแทนที่สิเฮ็ดให้กูกินเด้
เอามากูสิเฮ็ดให้มึง
นั่งเว้านั่งฝอยบ่ได้การได้งานอีหลีบักสติ๊กอีหลีค่ะ
เสียใจ
เป็นพ่อนอแตดอหย่างบูจังสี่บ่เคยฮอดสิเบิ่งอันลูกเบิ่งเมียเด้ว่าอยากกินหยังอยากกินอันนั้นบ่อยากกินอันนี้บ่มันฮอดบ่เคยถาม
สนใจ สนใจเมียหลาย
โกโก้มีโปรไหมคะบ่จ้า ผู้หญิงขอให้มา เอามาลุ้นกันนะคะมุเจ้าขาว่า ลูกนางบีสิเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเดี๋ยวนางบีสิมีแบบ มีโพลมานะคะเนาะแล้วก็
กูบอกสิเป็น
มึงบ่ต้องเว้าบ่ต้องสลอเสแล Don't be สลอเสแล
อื ม
you know
บ่ฮู้
เออ
ไปเล่นงานกันกินมา
บ่ต้องเว้าอยู่ซื่อๆคือแขวขังเทิง
กูบอก 18 18
มีคนคิดว่าไข่ไก่ นึกว่าไข่ไก่ค่ะ
ใส่ นึกว่าไข่บ่แม่นไข่ไก่มะยงชิดค่ะมะยงชิด
Oh my god
ไม่มันเป็น FC แบบ
เอออีหลีคือไก่กาอยู่บุญมึงกินไก่หลายเด้
เออ บ่แม่นจ้า
ถูกนะ
นางบีเฮ็ดอิหยังกับไข่ไก่
ปอกเปลือกไข่ไก่เดี๋ยวนี้
ออกผิวบ่
เออออกผิวนั่นแหละโอ้ยนอบักออกผิวว่าซั่น
ออกมอยบ่
นี่ค่ะมือเจ้าขามัทฉะนางบีนะคะ ซื้อ1แถม1นะคะเด้อซื้อ1แถม1ไปเลยค่ะมือเจ้าขา290 บาทเท่านั้นค่ะ ใครที่ท้องผูกท้องอืดท้องเฟ้อนะคะมือเจ้าขานางบีแนะนำนะคะมือเจ้าขาชาเขียวของนางบีเด้อการันตีค่ะ น้ำหนักของคุณลดลงทันปีใหม่นี้แน่นอนค่ะ ปีใหม่ไทย สงกรานต์นั่นเองนะคะมือเจ้าเนาะอันนี้มันนี่เปลือกมันนุ่มแห้งบ่
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บกว่า เห็นหน้ามึงอยู่
Why you not eat the skin กูบ่เข้าใจ
มึงก็กินสิกูไม่มักกิน
อีหลีคือแอปเปิลอีกินผิว
แอปเปิลเป็นยัง เออมึงก็กินวะ
เป็นหยังมึงบ่กินผิวอันนี้
ก็กูบ่มักเนาะ
อิหยังบ่มัก
ก็บ่มักเนาะ
กินได้เด้
คู่อยู่ว่ากินได้มึงก็กินวะ
อ่ะกูสิกินจั่งซี้เด้อันนี้ล้างแล้ว
ล้างแล้วมึงก็กินอันใดมึงมักมึงกินเลย
อืม
ไอ้สติกว่าเป็นอย่างคือจังบ่กินทั้งเปลือกว่าซั่น
ผิว
ก็กูบ่มักเนาะผิวหยัง
มายงชิด
Yes ดูทอดมายงชิด
หูหอดมายงสิทธิ์
Yeah.
โอ้
มู่อืม
ผู้ใดบอก
โอ้
มึงเคยมีเมียอยู่นครนายกติ
อืม
อืม
เมียเต้าเมียเก่า
เมียเฒ่า เมียเก่า
อืม
เมียเก่าอยู่นครนายก
Yes
พาดมึงนี่
เมียน้อย
เมียน้อยพร้อมอยู่นครนายกก็เลยฮู้ว่ามายงชิดฮู้ฮอดมายงทรงมายงชิดมึงนี่พัฒนาไก่เติบแล้วนี่
อืม
มาอยู่ไทยบ่จักปี
อืมอืม
อืออีหยังอุ้ย
มีอันนี้เด้
เฮียซ้ำ
นำออก
กันนี่เดี๋ยวคือบอไซนี้ เม็ดมันนั่น
เม็ดบ่กินบ่
ก็กินละคันมึงกินได้นะ
<laughs> บ่
ตาม ขายแบบไหนคะสนใจชาเขียว วันนี้นางบีจัดโปรโมชั่นให้คุณนะคะมือเจ้าขาสำหรับชาเขียวของนางบีเนาะมันเป็นชาจอยค่ะมือเจ้าขาเป็นชามัทฉะรสชาติเหมือน มือเจ้าได้ไปกินชาเขียวราคาแพงๆระดับเกรดพรีเมียมของญี่ปุ่นเลยค่ะมือเจ้าขาใครที่เป็นสายชาเขียวนะคะมือเจ้าขามักกินชามัทชงมัทฉะจังสี่ใส่ไข่มุกจังสี่นะคะมือเจ้าขาแต่แบบนั้นกินไปแล้วนะคะมือเจ้าขาอาจจะมีแต่น้ำหนักจะเพิ่มกับเพิ่มนะคะเนาะคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดจังสี่นะคะมือเจ้าขา
เม็ด
ไขมันก็เพิ่มขึ้นจังสี่เนาะเพราะว่าเขาใส่ทั้งน้ำตาลใส่ทั้งนมไปอีกค่ะมือเจ้าสิเป็นจังสี่เนาะแต่ของนางบีนะคะมือเจ้าขาชาเขียวมัทฉะห่อนี้นะคะเป็นชามัทฉะแท้ของญี่ปุ่นนะคะมือเจ้าขาแล้วบัดนี้ แต่ว่าของนางบีนะคะมือเจ้าสามารถชงกับน้ำเย็นก็ได้นะคะชงกับน้ำเย็นชงยังไงอ่ะก็คือ เอาน้ำใส่ขวดเนี่ยนะคะคือจังขวดไอสติ๊กกินอยู่ตอนนี้นะคะใส่ประมาณนี้เลยค่ะแล้วก็เทผงชาเขียวลงไปเทผงชาเขียวลงไปแล้วก็ปิดฝาเขย่าประมาณ 10-15 วินาทีนะคะเขย่าแห้งๆ15 นาทีเอ้ย15 วิแล้วก็10 วิประมาณนี้นะคะ การันตีเลยค่ะว่าแตกหมดแน่นอนค่ะมือเจ้าขากินเย็นๆกับอากาศร้อนๆแต่คุณสมบัตินั่นก็คือซอยไห่มือเจ้านะคะน้ำหนักลดลงนะคะเนาะซอยให้น้ำหนักลดลงซอยลดไขมันในเส้นเลือดช่วยในแบบ หุ่นสวยงามขึ้นจังซี่นะคะเอื้อยค่ะแล้วก็ซอยในการแบบว่าระบายได้ดีด้วยนะคะเนาะสำหรับผู้ใดที่อยากลองต้องลองเลยค่ะมือเจ้าขาสำหรับชาเขียวนางบีซื้อ1แถม1ไปเลยค่ะมือเจ้าขาสามารถ inbox มาหานางบีหรือสั่งซื้อกับตัวแทนจำหน่ายได้เลยค่ะ อร่อยจริงค่ะหนูกินอยู่ชาเขียวพี่บี FC เกาหลีจ้าขอบคุณมากๆเลยนะคะผู้ใดที่สนใจให้พิมพ์เข้ามาสนใจหรือว่าผู้ใดบ่อยากพิมพ์คำว่าสนใจอยากสิสั่งซื้อเลยก็ได้เลยค่ะในเพจนางบีได้เลยค่ะทุกคนค่ะได้เลยค่ะ
อืม
อยากอ้วนค่ะกินเข้าไปหลายๆค่ะหมูอยู่ในคอกเอาออกมาค่ะกินเลยค่ะเอี้ยค่ะได้อ้วนสมใจแน่นอนเจ้าจะสิอยากอ้วนค่ะเอี้ยเอ้ย เวลาเอาลงมันเอาลงยากเขาเฒ่าแล้ว อีหลีเด้ เดี๋ยวนางบีปาดก่อนนะคะมือเจ้าไอ้สติ๊กบ่ได้สนใจนางบีดอกค่ะ
อิหยังกูบ่สนใจกูอยู่นี่เด้
มึงบ่สนใจกู
มึงเว้าหลาย
เอ้ากูขายของ
เออ
แต่มึงอะบ่สนใจกู
สนใจเมีย
มึงบ่สนใจ
สนใจ
มึงบ่สนใจกู
เมียกู
มึงไม่ได้สนใจกู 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 no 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 อ่ะมาค่ะมือเจ้าขามาเลยจ้ะมาเลย เนาะ
มีแมง
แมงอะไร
แมงวัน
แมงกะพรุน
แมงวัน
แมงกะพรุน
แมงดำ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุน
เออเอาเบิดแล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาเบิดแล้ว แซ่บมากเลยนะคะทุกคนค่ะ
บีมาชา
บีมัทฉะ
คืออยู่ญี่ปุ่น
ไอสติ๊กเลียศอกให้เบิ่งเนี่ยครับเลียได้ให้5 บาทเอา สมันอาร์ทูเลียมเดอะศอก
แจกบาน
5 บาท เออเอามาจ่ายมาเลย
เอียงอีก
5 บาท
เอียงให้100 บาท เรียกเอียงอีก
<laughs> จักเขาแล้ว
ตามเจ้า เอามา5 บาทอยากได้เลขแบงค์ผมบ่
อืม
โอเค
คุณตะวันถามว่ามีคอลลาเจนบ่นังมีมีแต่เอ้ยมี มีอยู่เด้คอลลาเจนอ่ะ
Yes.
อืม
ให้ผิวสวย
กินไหม กินไหม
เนี่ย เออกูบ่หิว
นี่ไหม
บ่
เอามันเหลืออีกหน่วยหนึ่งเด้
มึงกินมึงใส่อยู่ปากกับกัด
ใส่อยู่ปากกับกัดนี่อย่าง
กับเคี้ยว
เคี้ยว
อืม
เออ นี่เห็นบ่ คว้านไม่เป็นนะคะมือเจ้าขา คว้าน เม็ดมะยงชิดเอาใส่เอาเม็ดมันออกสิต้องมีเห็ดโบเป็นค่ะ
บ่เป็นไก่
ต้องมีมีดแกะ
บ่เป็นไก่หามเด้อ
เราเคยมีเด้
นี่แต่ไม่รู้แกะไว้ไหน
มีอีหยัง
มีมีดน้อยอ่ะ
Meat?
มีดบ่แม่นมีด
The knife?
มี
เออ
มีอยู่สุรินทร์นู่นไม่ใช่ที่นี่
ชอบสับสนที่สุรินทร์ที่นี่
แซ่บบ่เมียกู
ค่ะ คอลลาเจนนังบีมีค่ะเอื้อยค่ะหนึ่งกล่อง490ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งคือกันค่ะ
เด้อ
กินเนี่ยโอ้ยผิวสวยอีหลีเด้
ผิวสวยมาก
อืม ก็บีท้อง ท้องในเดือนหนึ่งจ้า เขามาสิงกูซะสติ๊ก
หืม
คันสิเป็นฮอดปานนี้ เขามาสิงกูซะ
เป็นหยังสิง
Come inside with me ปะ
Inside อยู่บ้าน
อืม
ปะ
แก้ว
กลับบ้านไปสุรินทร์
นี่ถ่ายรูปตอนยังสิมาแน่วะ
เจ๊อยู่ไหม
แพ้ท้องไหมคะโบได้ล่ะ มันไวไป
ยิ้ม ยิ้มแห้ง
มันยังไม่แพ้ดอกใหญ่ โดยทั่วไปประมาณ 6 สัปดาห์นะคะ ผู้หญิง 90% ที่แพ้ท้องนะคะ โดยทั่วไปจะประมาณ 6 สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ ถึงจะเริ่มแพ้ท้อง
Oh my god. ซูมหลายเด้ ซูมหลายมาก
ซูมเลย
เออบ่ต้องซูมเจนซีเด้ เห็น
ให้เห็นเบิร์ดพูนให้เห็นบรรยากาศรอบบ้านด้วย เห็นร่มเห็นเรือด้วย
ไหนเรือ
เห็นอีกแล้ว
นะเป็นยังซี่แหละ
อย่าที่หกปากกู
มึงบ่มี
โอ้ย
อือหือ เมื่อนี้เห็นอีทอฟฟี่มันลงอัน รูปบักม่วง โอ้โห อยากกิน แซ่บมากอะ ตั้งแต่สมัยน้ำปลาร้าบีนัวพุ่นเด้นะมันลงอะ สนใจคอลลาเจนโอ้คอลลาเจนนังบีนี่ดีที่สุด
อันนี้เป็นบ้านกู
บ้า
เนี่ย
โอ้ยเนาะ
สวยเด้
อืม
วิวเจนซีสวยมาก
อืม เอาเดี๋ยวน้องบีคุยงานต่อนะคะมุเจ้าขาน้องมาคุยเรื่องงานเดี๋ยวน้องบีไลฟ์ใหม่นะคะมุเจ้าขาสำหรับตอนนี้ไปก่อนอย่าลืมนะคะ ชาเขียวน้องบี ซื้อ 1 แถม 1 ค่ะ
ครับผม
290 บาทเท่านั้นค่ะมุเจ้าขาสำหรับตอนนี้น้องบีไปก่อนสวัสดีค่ะ